อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เช้ามาแม่ก็อึให้บ่อบุญกินเลย โอ้ยดูดิอึใหญ่มากเลย ถ้ากินอึก็เป็นท่าจ้าบมากเลยนะคะ ถ้ากินอึเป็นท่ายืนจ้าบจ้าบ เอออร่อยอร่อยแต่เช้าเลยบ่ อร่อยแต่เช้าเลยนู่นแม่ว่าแล้ว แม่ดุใหญ่เลยบ่บู แม่ดุใหญ่เลย อร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยจังเลยเอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ งับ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  อร่อยแต่เช้าเลย เอออร่อยแต่เช้าเลยไอพ่ออย่าเพิ่งเก็บพ่ออย่าเพิ่งเก็บ พ่ออย่าเพิ่งเก็บดิให้หนูเก็บเองเดี๋ยวหนูเก็บเก็บกินเองพ่อ พ่อเอาไปไหนอะ ให้หนูกินก่อน ขอกินก่อนได้ไหมอะเฮ้ย เอาไปไหนอะ <laughs>